สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีปีใหม่เนาะจ้ะ สวัสดีปีใหม่พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาพ้อกับบุหลันในคลิปการกรีดยางคือเก่าจ้ะพี่น้อง กรีดยางในปีใหม่จ้ะ <laughs> ปีใหม่กับบุหลันก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ้ะพี่น้อง ขอให้ร่ำให้รวยจ้ะรวยๆเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้อง ในปีใหม่จ้ะ คลิปนี้บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิง มาเบิงอัน สวนยางจ้ะนี่ สำหรับเดือนมกราคมต้นเดือนมกรานี่ ต้นยาง เขาก็สิเริ่ม ใบแดงแล้วพี่น้องใบแดงใบเหลืองแล้วจ้ะ ใบแดงใบเหลืองแล้วเขาก็สิเริ่มสลัดใบพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ทันได้แจ้งคักเดี๋ยว แจ้งกว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวบุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ว่าเขาแดงจังไดจ้ะ ใบยางเขาเริ่มแดงแล้วพี่น้องเริ่มร่วงแล้วมาเบิ่งว่า ใบยางเริ่มร่วงแล้วจังซี่ยางเขาสิออกดีคือเก่าบ่พี่น้อง นี่เขาจังมาเบิ่งกันจ้ะ นี่ให้เขาเซาหน่อยก็เนาะพี่น้องเดี๋ยวบุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งจ้ะ ยางนี่ก็เป็นยางมีดที่หกพี่น้อง นี่จ้ะมีดที่หกพี่น้อง เบิ่งการย่อยของเขาก็ยังก็ยังย่อยดีไหลดีอยู่เด้พี่น้อง เพราะหยังติจ้ะ เพราะว่า อากาศยังเย็นอยู่พี่น้อง เขาออกยางเขาออกเพราะว่าอากาศยังเย็นอยู่จ้ะ ถึงสิเป็นช่วงใบร่วงแล้ว แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่พี่น้อง นี่จ้ะ ก็ยังย่อยดีอยู่พี่น้อง ดินก็บ่ทันได้แห้งคักพี่น้อง แต่ถามว่าแห้งไปก็ก็แห้งแล้วจ้ะเพราะว่า เฮาก็ผ่านฤดูฝนมาได้สองเดือนแล้วเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สำหรับ ใบยางบ้านบุรันจ้ะ ยางยางภาคอีสานพี่น้องภาคอีสานบ้านบุรันจ้ะนี่ ใบยางเขาสิเริ่มแดงแล้วจ้ะ ใบยางสิร่นแล้วพี่น้อง สังเกตเบิ่งเขาสิแดงมาตั้งแต่ยอดตั้งแต่ยอดต้นเลยจ้ะนี่ นี่พี่น้อง เริ่มเริ่มเป็นสีแดงๆสิจ้ะ เวลาลมพัดมาก็เริ่มปลิวร่วงพี่น้อง นี่จ้ะ ใบยาง สังเกตว่า ใบเขาก็สิเริ่มร่วงแล้วพี่น้อง เริ่มมีบางนิดหน่อยแล้วจ้ะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศสวนยาง ของเดือนของปีใหม่เนาะพี่น้องเดือนมกราคมจ้ะ นี่ ต้นยางก็สิอยู่ประมาณนี้ กะจากนี้ไปฮอดสิ้นเดือนก็สิเหลืองก็สิเหลืองไปหลายแล้วก็สิร่วงลงหลายพี่น้อง นี่ ถามว่า ยางปริมาณยางของเดือนมกราคมนี่ ออกหลายบ่ ก็บอกเลยว่าของเดือนมกราคมนี่ยางก็สิหดลง หน่อยกว่าของเดือนธันวาอยู่พี่น้อง เพราะว่าหยังเพราะว่าเดือนธันวาคมนี่ต้นยางเขายังสมบูรณ์ดีอยู่เนาะพี่น้อง นี่ดินก็ยังซุ่มซุ่มหลายกว่ากว่านี้อยู่จ้ะ บรรยากาศสวนยางจ้ะ ใบยางก็สิเริ่มห่างแล้วพี่น้อง ตกมาเดือนนี้จ้ะเดือนหน้าก็สิเริ่ม <laughs> เริ่มร่วงร่วงหลายแล้วพี่น้องนี่ก็ตอนนี้ก็ร่วงไปจักหน่อยแล้วจ้ะ นี่ใบยางเริ่มแดงแล้วพี่น้องนี่ นี่จ้ะ ยางบ้านบุรันจ้ะ ภาคอีสานบ้านบุรันจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง นี่ประมาณนี้จ้ะ นี่พี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ยาง สำหรับยางที่ออกเมื่อนี้จ้ะ ที่ออกประมาณนี้พี่น้อง อากาศบ่หนาวแห้งจ้ะอากาศเย็นๆพี่น้อง สำหรับปีใหม่มื้อนี้จ้ะสำหรับ มื้อนี้ ยางก็สิ ก็ถือว่าออกแต่บ่ถึงก็หลายพี่น้องบ่ถึงก็ออกหลายจ้ะออกประมาณ หดหดกว่าหดกว่ารอบก่อนของเดือนธันวาคมพี่น้องก่อนที่ก่อนปีใหม่น่ะออกดีจ้ะ ก่อนที่ ก่อนที่ปีใหม่อ่ะพี่น้องส่งท้ายปีเก่าอ่ะจ้ะออกดีดีพี่น้องยางออกดีค่ะออกดีค่ะออกดีแห้งจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ ปีปีปีใหม่เนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ขายไปแล้วได้จ้ะรอบหนึ่งรอบของอันส่งท้ายปีเก่าน่ะขายไปแล้ว นี่คือของของของปีใหม่จ้ะนี่ นี่คือเป็นยางของปีใหม่จ้ะ นี่มีเดียวพี่น้องนี่อยู่ในอยู่ในถ้วยนี่จ้ะ ทั้งหมดนี่ทั้งหมดนี่หกเมตรพี่น้อง นี่จ้ะยางหกเมตรพี่น้องทั้งหมดนี่จ้ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง ว่า เขาสิออกดีคือเก่าบ่หลังจากที่ ที่ใบเริ่มร่วงแล้วพี่น้องนี่ใบยางก็เริ่มแดงแล้วจ้ะ เขาสีแดงมาตั้งแต่ยอดพี่น้องที่เริ่มร่นลง ร่นร่วงลง ช่วงยอดพี่น้อง ร่วงลงมาเรื่อยๆจ้ะจนจนว่าเบิดสุใบเลยพี่น้อง ร่วงจนเบิดจนจนบ่มีจักใบเลยแม่พี่น้องทั้งต้นนี่ นี่พี่น้องก็สิร่วงจนเบิดแอเรียเลยจ้ะนี่ ตอนนี้เริ่มแล้วจ้ะเริ่มร่วงแล้ว เริ่มร่วงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวบุรันสิพาพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆจ้ะ ว่า พอเขาร่วงเบิดสุใบแล้วยางเขาสิออกคือเก่าบ่พี่น้อง การออกของยางการย่อยของยางสิเป็นจังได พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆจ้ะ กดติดตามบุรันไว้เด้อจ้ะ มื้อนี้บุรันพามาเบิ่งว่า หลังจากปีใหม่แล้วยางเขาออกคือเก่าบ่พี่น้อง บรรยากาศก็บ่ค่อยหนาวเนาะพี่น้องเป็นฤดูหนาวที่บ่หนาวคักแม่จ้ะ หนาวช่วงเดียวช่วงแบบก่อนปีใหม่น่ะหนาวหนาวแห้งพี่น้อง นี่เข้าดาวปีใหม่ก็บ่หนาวคักจ้ะ หลังมื้อนี้หลังปีใหม่ก็บ่ทันบ่หนาวพี่น้องอากาศบ่หนาวจ้ะ อากาศพอดี พอดีเย็นๆยามมื้อเช้าก็เย็นๆจักหน่อยพี่น้องสวยมากก็ร้อนจ้ะ <laughs> ร้อนเอา นี่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้จ้ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง กระสันคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ ยางหกเมตรพี่น้อง นี่นี่สวยนี่ ยางปีใหม่ <laughs> หลังปีใหม่มา ใกล้สิฮอดมื้อขายอีกแล้วล่ะพี่น้อง อีกประมาณสี่ห้ามื้อก็ได้ขายแล้วจ้ะ สุดท้ายก็สุดท้ายก็ ขอให้พี่น้องโชคดีนะจ้ะขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขจากปีใหม่นี่ ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนจ้ะ มีเงินมีทองร่ำรวยทุกๆคนจ้ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า